สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดระยองเป็นวันที่ 3
วันนี้เวลา 8:25 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองซึ่งจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ของบริษัท 3 ด้านได้แก่การขับเคลื่อนและเพิ่มมูลค่าธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อสนับสนุนเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2593 และการสร้างการเติบโตในธุรกิจใหม่และธุรกิจพลังงานรูปแบบใหม่สำหรับอนาคตเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน โอกาสนี้ทอดพระเนตรความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมของปตท.สผ.และเครือข่ายเช่นเครื่องต้นแบบสำหรับการเคลือบฟิล์มเสมือนเพชรบนผิวโลหะแบบไฮบริดเพื่อยืดอายุการใช้งานเครื่องมือโลหะในกระบวนการผลิตทำให้โลหะที่เคลือบฟิล์มต้านทานการกัดกร่อนสูงลดต้นทุนการนำเข้าเครื่องมือใช้ได้ในหลายอุตสาหกรรมโดยเฉพาะด้านการแพทย์ เทคโนโลยีเพื่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเช่นกระบวนการผลิตสำหรับเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารโพรพีลีนคาร์บอเนตลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 100,000 ตันต่อปีเทียบเท่าการปลูกต้นไม้ 12 ล้านต้นหากขยายผลครอบคลุมโรงแยกก๊าซในประเทศทั้งหมดจะเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารโพรพีลีนคาร์บอเนตได้ 6 ล้านตันต่อปีเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ 720 ล้านต้น เทคโนโลยีสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานและธุรกิจใหม่ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์ เช่น การจัดตั้งสนามทดลองและทดสอบเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ต่อยอดไปสู่การใช้งานจริง หุ่นยนต์สี่ขาปฏิบัติการในพื้นที่อันตราย ใช้สำรวจฐานปฏิบัติการขุดเจาะน้ำมันแทนคน
ทำการ pilot test เสร็จสิ้นแล้วที่แลบจริงๆแล้วเราคาดว่าปีหน้ามี
โดรนขับเคลื่อนด้วยระบบอัตโนมัติ ใช้ตรวจสอบทางอากาศ และเฝ้าระวังในพื้นที่ห่างไกลและอันตราย หรือ UAV แบบอัตโนมัติ พร้อมสถานีการชาร์จด้วยตัวเอง เพื่อรวบรวมข้อมูลของพื้นที่ปฏิบัติงาน ในขณะที่หุ่นยนต์ภาคพื้นดินจะตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ที่ลานโอเชียนพาร์ค ทอดพระเนตรอุปกรณ์เก็บตัวอย่างผิวท่อส่งปิโตรเลียมอัจฉริยะ เมอริน มีรูปร่างเป็นกระสวยเคลื่อนที่ ใช้น้ำช่วยผลักดันเข้าไปภายในท่อส่งปิโตรเลียม เพื่อเก็บตัวอย่างจากผิวท่อนำไปวิเคราะห์หาสารปนเปื้อน ข้อมูลที่ได้นำไปประกอบการพิจารณาวิธีการรื้อถอนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อไป โครงการพัฒนาเทคโนโลยีการเปลี่ยนพลังงานคลื่นเป็นพลังงานไฟฟ้า มุ่งพัฒนาอุปกรณ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เหมาะสมกับสภาวะพลังงานคลื่นต่ำ ซึ่งพบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอบสนองความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นของโลก โครงการพัฒนาแผนที่การไหลเวียนของกระแสน้ำขับเคลื่อนกลยุทธ์ทะเลเพื่อชีวิต เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศทางทะเลอย่างยั่งยืน สนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของชุมชน บริเวณชายฝั่ง 17 จังหวัดรอบอ่าวไทย โดยปตท.สผ.ร่วมกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พัฒนาทุ่นติดตามกระแสน้ำหรือทุ่นกระแสสมุทร ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์พัฒนาบุคลากรและนวัตกรรม เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ณ วังจันทร์วันเล่ ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ ตั้งอยู่บนพื้นที่ EECI หรือเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เป็นสถานที่ฝึกอบรมขั้นสูง และพัฒนาองค์ความรู้รูปแบบใหม่ ตลอดจนวิจัยเพื่อพัฒนาด้านบุคลากร กระบวนการ เทคโนโลยี และนวัตกรรมเชิงบูรณาการ ด้านการบินร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศและนานาชาติ ตลอดระยะเวลา 75 ปีของการจัดตั้งบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ได้ปรับปรุงพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง ให้บริการการควบคุมการบินที่ท่าอากาศยานพาณิชย์ทั่วประเทศ ทั้งการจัดการการจราจรทางอากาศ ระบบการสื่อสาร ระบบช่วยการเดินอากาศ และระบบติดตามอากาศยาน รวมทั้งบริการออกแบบวิธีปฏิบัติการบิน ด้วยเครื่องวัดประกอบการบิน สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่มุ่งพัฒนาเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอดพระเนตรนิทรรศการภารกิจ 6 ด้านของบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางการบินได้แก่การเตรียมความพร้อมให้บริการการเดินอากาศสนามบินอุตภเปาการตั้งศูนย์พัฒนาบุคลากรและนวัตกรรมการเชื่อมการทำงาน 3 สนามบินหลักคือสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองและสนามบินอู่ตะเภา การพัฒนาระบบนิเวศอากาศยานไร้คนขับการส่งเสริมการใช้อากาศยานไร้คนขับใน EEC และการบูรณาการพื้นที่ห้วงอากาศทั้งหมดศูนย์นี้ยังเป็นสนามทดสอบและปฏิบัติการการพัฒนาใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนเพื่อให้การจัดการน่านฟ้าเป็นไปตามมาตรฐานสากล มีศูนย์ฝึกอบรมนักบินอากาศยานไร้คนขับการออกแบบและพัฒนาบริการต่างๆส่งเสริมและบ่มเพาะให้นวัตกรรมคิดค้นบริการรูปแบบใหม่ๆเพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบสำหรับ UAS Ecosystem ทอดพระเนตรผลงานนวัตกรรมอาทิ นวัตกรรมเพื่อการควบคุมจราจรทางอากาศ เช่น Digital Tower นำเทคโนโลยี Image Processing และระบบ AI ช่วยตรวจจับและแจ้งเตือนสิ่งแปลกปลอมที่ปรากฏบนทางวิ่ง ทางขับ หรือหลุมจอด เพื่อแจ้งเตือนผู้ควบคุมจราจรทางอากาศ และเมตาเวิร์สเป็นการนำเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง ผสมผสานกับข้อมูลแผนที่ภูมิศาสตร์ และข้อมูลอากาศยาน เพื่อจำลองสภาวะแวดล้อมในการควบคุมจราจรทางอากาศสำหรับสนามบินที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และนวัตกรรมการบินทดสอบเครื่องช่วยเดินอากาศด้วยโดรน ใช้ทดแทนการใช้อากาศยานจริง ในการบินทดสอบอุปกรณ์นำร่อน เพื่อนำอากาศยานลงจอดลดเวลาการปฏิบัติงานและความเหนื่อยล้าของนักบิน รวมทั้งประหยัดค่าใช้จ่าย